รายการวันที่ สิบหก มกราคม บริษัทส่งคืนสินค้าให้บริษัท แอล วี จำกัด เนื่องจากเครื่องพิมพ์ใช้งานไม่ได้หนึ่งเครื่อง เป็นสินค้าที่เคยซื้อไว้ตามใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้รับใบลดหนี้ซื้อเชื่อเลขที่ สองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow เลยค่ะ เลือกใบลดหนี้สินค้านะคะ เลือก หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ใบลดหนี้ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ สำหรับเลขที่นะคะ เราจะให้ระบบ running ให้ค่ะ และเลขที่อ้างอิงนะคะ โจทย์บอกมาค่ะ ใส่ สองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ กด Enter เลยค่ะ วันที่เอกสารนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบหก ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ ค้นหาโดยการใส่จุดกด Enter เลยค่ะ เลือก เอส หนึ่ง นะคะ บริษัท แอล วี จำกัดค่ะ ถ้าต้องการค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ ให้เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้ใส่จุดกด Enter ค่ะ จะได้เลขที่อ้างอิง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งตรงตามที่โจทย์ต้องการนะคะ กดเลือกเลยค่ะ กดโอเคเลยค่ะ ต้องการลดจำนวนหรือไม่ให้ตอบ yes นะคะ เพราะเราคืนเครื่องพิมพ์หนึ่งเครื่องนะคะ จากนั้นนะคะ ลบ ลบรายการสินค้าที่เราไม่ได้ส่งคืนนะคะ จากโจทย์นะคะ เราคืนเครื่องพิมพ์หนึ่งเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือยอดสุทธิ เก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทจุดเจ็ดสิบสตางค์นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตเจ้าหนี้การค้า เก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ เครดิต สินค้าส่งคืนและส่วนลด แปดพันเก้าร้อยสิบ บาทนะคะ และเครดิตภาษีซื้อ หกร้อยยี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ในกรณีนี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No เลยค่ะ